สนับสนุนโดย เคลียร์กว่าเข้มกว่าต้องฟิล์มไฮคูลเซรามิกแบล็ก กับชีวิตที่เปลี่ยนไป ความเป็นเพื่อนไม่เคยเปลี่ยน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
ผงะเจอศพหญิงเปลือยลอยติดริมตลิ่งย่านคลองสานมีถุงพลาสติกคลุมครึ่งบนครึ่งล่างตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า3วันสงสัยถูกฆ่ายัดถุงก่อนทิ้งลงเจ้าพระยา ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนสั่งประหารชีวิตผู้กองเหน่งฆ่าโหดผอ.อ้อยทิ้งศพหมกป่าอุบลราชธานีแล้วให้ชดใช้เพิ่มเป็น3.5 ล้านพ่อแม่ยืนยันแม้จะตายตกไปตามกันก็จะไม่มีวันอโหสิกรรมให้ พิษฝนถล่มกรุงทำน้ำท่วมรัฐสภาโต๊ะเก้าอี้เครื่องใช้สำนักงานพังเละวิจารณ์สนานราคาหมื่นล้านแต่กันฝนไม่ได้เลขาสภาแจงแค่ท่อระบายน้ำรั่วเร่งซ่อมแล้ว คิวต่อไปอัวจุฑาทิพย์แกนนำเยาวชนปลดแอกโดนตำรวจนอกเครื่องแบบรวบขาแท็กซี่คุมตัวส่งสน.สำราญราชเอมี่เดอะบอทตำแหน่งเมื่อวันที่6 สิงหาคมที่ผ่านมาทำงานยังไม่ครบเดือนฮะวันนี้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันฮะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้พอประชุมเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะคุณปรีดีดาวฉายยื่นหนังสือลาออกนะครับโดยรวมระยะเวลาการทำงานเนี่ยนะฮะ ตำแหน่งเนี้ย ดำรงตำแหน่งแค่27 วันเท่านั้นเองมีการเข้าประชุม
สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง สบู่เบนเน็ต C&E ผิวดูดีมีออร่า ยอดขายอันดับ1 5 ปีซ้อน โลชั่นเพียวไลออร่า ผิวดูออร่า หอม นาน แค่ 29 บาท
กลับมาครับผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์ฝนตกแล้วก็น้ำท่วมเอากรุงเทพก่อนก็แล้วกันเนี่ยนะฮะวันนี้เป็นยังไงบ้างกรุงเทพคุณนพจรส
ครับ คือในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฝนถล่มตั้งแต่ตี 2นะครับแล้วปรากฏว่าตอนเช้าเนี่ยวิกฤตกันทั้งเมืองฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับน้ำท่วมต้องเรียกว่าน้ำรอการระบายใช่ไหมฮะแล้วพอน้ำท่วมขนาดนี้ตอนเช้าคนเริ่มไปทำงานมันมีการถ่ายภาพเอาไว้ได้ทุกช็อตทุกมุมนะฮะคุณผู้ชมครับลองไปไล่เรียงดูนี่คือสภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับในคลองแสนแสบคือน้ำก็ทะลักขึ้นมานะฮะระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นแล้วท่วมใส่โป๊ะเรือเนี่ยนะครับนอกจากคลองแสนแสบแล้ว
แก้วไหนก็เข้ากัน บลูการ์ดเที่ยวเลี้ยวลุ้น ลุ้นของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 9 ล้านบาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคมนี้ บริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
เอากลับมาครับผู้ชมฮะก่อนจะไปทุบโต๊ะข่าวช่วง2ขอสั้นๆสมุทรสาครหน่อยสิคุณนพจรสเกิดอะไรขึ้น
ครับมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะในซอยสุขาภิบาล2หมู่9ตำบลอ้อมน้อยครับคุณผู้ชมครับแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีที่เกิดเหตุได้นะครับลองไปไล่เรียงกันดูนะฮะคุณผู้ชมลองดูนะครับเนี่ยนะฮะมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะขี่นะครับ